ครับ สำหรับ นาแปลงนี้นะครับผม น่าตกใจมากเลยครับ ใบข้าวนะครับ ดูนะครับ ใบยาวนะครับผม ก็เกิดปัญหาใหญ่นะครับผม ก็คือใช้ ปุ๋ยไนโตรเจนเยอะเกินไปนะครับผม ทำให้ใบข้าวนะครับ ยาวนะครับผม เฟื้อยเลยครับผม นี่แหละครับ กลัวจะเป็นโรคนะครับ โรค จะมาทีหลังนะครับ คือโรค กาบแห้งนะครับผม แล้วก็หนอนม้วนใบนะครับ หนอนกอนะครับผม นะครับ ก็พามาดู อีกตรงที่หนึ่งนะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็จะขาด ปุ๋ยนะครับผม เพราะว่า ปุ๋ยรับรวงนะครับ เราต้องดู ต้นข้าวของเราก่อนนะครับ จึงค่อยตัดสินใจว่า จะใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับผม หรือจะใช้ตัวหน้า เพิ่มนะครับ จากสูตรปัจจุบันนะครับผม หรือว่าถ้างามแล้วก็ใช้สูตร ที่ท่านต้องการเลยนะครับผม ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผม ในการใส่ปุ๋ยนะครับ